ครับ ส่วนบ่าวบาสสิบ่ล้างเด้อครับ คันล้างมันคาวครับ มาติดตามต่อครับ ใส่มะระนำครับพี่น้องบัด เดี๋ยวผ่ามะระครับ ฮะ นี่เราแฟลชโทรศัพท์นี่ล่ะถ่าย
ตัวเฮ็ดหยังถ่ายไว้บ่นี่
อืม
อันตัวสิเฮ็ดจั่งใดนี่ตัวจะหั่นยามใด
ได้แล้วแม่นบ่
ได้บ่ตัวว่า
เออเอาวาง
พอละ
วางเอา
ว่าหมายถึงว่าพอแล้วเนาะ
เออ พอ มันสุกแล้วแม่นบ่
สุกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมันสิอันนั้นโพดเบิ่งแหน่พอบ่
เออ พอ
มันสุกเกินไปมันก็สิแข็ง
อืม พอแล้ว เดี๋ยวยามเรากินมัน
หึ
มันสิบ่นิ่มบ่คันมันสุก
แม่นแม่นเอาเพราะว่ามันสุกแล้วแต่ว่ามันแห้ง
เรียงครับบัด ครับ ใส่กระเทียมโทนครับ พริกขี้หนูครับ ผักชีวางข้างครับ ครับ ก็เอาน้ำจิ้มราดครับบัดนี้
มามาต้องโทรหาอาล้อแล้วครับ
ครับ เอาน้ำแช่ราดครับ
กินตื้อวันนี้กินตื้อ
นี่ครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับ บ่าว บ่าวบาสตำเองครับ นี่ครับ สุดยอดครับ
ไปยังพักเนี่ย ตื้อ กินกัน
มามาพี่น้องกินนำกันครับผม